อยู่บนต้นไม้ครับผม อยู่ตั้งแต่เที่ยงคืน จนตี 3โอ้โห เมื่อคืนช้างบุก 10 กว่าเชือก คือเขาไม่ใช่มาบุกเราครับ คือเจ้าถิ่นเขามาเจอกับ โขลงอื่น โขลงข้างนอก ทีนี้เขาก็สู้กัน วนเวียนอยู่แถวที่เราอยู่ วนอยู่ 3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้เวลาลงจากต้นไม้ ตี 3เกือบตี 4ขึ้นมาอยู่ตั้งแต่ตี ขออภัยครับ ขึ้นมาอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืน ช้างเริ่มมาตั้งแต่ 5 ทุ่มกว่า เมื่อเข้ามาประชิด เราก็ขึ้นบนต้นไม้ก่อนเลย เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ก็ตี 3เกือบตี 4ละ 3 ชั่วโมง อยู่ข้างบนนี่ บนต้นไม้แบบไม่มีห้างนะครับ นั่งกันตามกิ่ง นั่งตามกิ่งตามก้าน นี่ผมนั่งอยู่นี่ ข้างบน คืนนี้อยู่บนนี้ 5 คน 5 คน 5 คน ต้นไม้สูงพอสมควร ค่อยๆลงนะ ปลอดภัยแล้ว วันนี้ก็ไปเจอมาข้างล่างโน่น 10 กว่าเชือก แล้วก็ไม่นึกว่าวันนี้เขาจะขึ้นมาหา เพราะว่าเราเดินผ่านเขาพอดี ตอนที่เขากำลังหากินอยู่ เราก็เดินผ่าน แต่เราก็เดินอ้อมเอา ไม่ได้ไปรบกวนเขาแต่อย่างใด เราแค่เดินผ่าน พอเราเห็นเขาเราก็เดินอ้อม แต่วันนี้เขามาเยือนถึงถิ่นเลย เที่ยงคืน ปาด เสียง
ไม่มีอะไรกวนมันเลยนะ
ฮะ ก็วิ่งผ่านไปในเมื่อกี้นี่ไงอาจารย์
ฮะ
เสือ
นี่
ก็ผมบอกมาตัวเดียวไม่ใช่หมาแต่
ฮะ
หมามันมีฝูง
บอกแล้วจะมี
เมื่อกี้มีเสียแล้ว
จะมีลูก
วิ่งไปทางไหนอะ
ก็วิ่งผ่านนี่เราไปไม่ไงไม่ได้ยิน
นี่มันอะไรเสือ
วิ่งแค่ ตัวเดียว
ไอ้เสือ
ที่มันไล่จับมันขู่อย่างนั้นนะ มันไม่ได้ไล่เราเหมือนเหมือนเนี่ยจับเดินอย่างนี้
โอ้มันต่อสู้กันกับอะไรไม่รู้เนาะ
ครับ มันป้องกันลูกมัน
ปาด นี่ไง
ทีนี้เราก็จะลงไม่ได้
เสียงสู้กัน
ครับ
เสียงสู้กันนะครับอาจารย์
ยังว่าผมว่า
คือมันคุย
มันเหมือนขู่กัน มันขู่เลยกัน
คุยอย่างเดียวเหรอครับ ผมได้ยินเสียงวิ่งไปเดียว
ที่ว่าคนละโขงมาต่อสู้กันมันไม่น่าใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้เสียงสู้กันนะ มันป้องกันลูกมันเนาะ
นะครับยังว่าอยู่
นี่ไง
นั่นน่ะ
เรื่องมัน
ก็ถือกัน
ปาด คืนนี้อะไรจะดุเดือดขนาดนี้
เนี่ย
ไปเถิดไปเถิด ตอนนี้ก็อยู่บนต้นไม้ตั้งแต่เที่ยงคืน ตอนนี้ก็ตี 2เกือบตี 3เสียงอยู่ข้างล่างนี่เอง เสียง ช้างสู้กัน กับอะไรสักอย่างนี่ไงเสียง
เนี่ยมันขู่กำลัง
ไม่เห็นภาพ เห็นแต่เสียงก็โอ้โหน่ากลัวมาก ฟังเสียงดู โอ้
หรือมันมีกลุ่มช้างขึ้นทีก็ช้างนะมันขู่อยู่
ไม่แน่ใจอ่ะ